ครับผมหลังจากที่ได้ นำแกลบมาใส่บริเวณ โคนต้นไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้วมังกรมะพร้าว ไผ่พวกนี้นะครับ ใส่คาพวกนี้แหละนะครับ ใส่ลงไป ก็อย่างที่อธิบายไปนะครับ ว่าจะไม่ต้องที่จะมากระจาย นั่นแหละนะครับ ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่มากระจายให้ผมแล้วนะครับนู่นแหละ เป็นไก่ครับ ไก่ที่ลูกชายผมได้เลี้ยงไว้ นะครับ เพราะว่าใน แกลบมันก็ยังคงมีปลายข้าวเล็ก ๆ อยู่นะครับ ที่มันยัง ไม่หมดนะครับผ่านในเรื่องของผ่านตะแกรงอะไรมาได้ ไก่ก็จะคุ้ยเขี่ยกิน มันก็จะกระจายมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดการกระจายนะครับ ในเรื่องของแกลบ และที่สำคัญที่สุดก็อย่างที่บอก <laughs> พืชก็จะรู้สึกว่ายังไงล่ะ มีตัวพรวนดินให้ในระดับหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นทุเรียนจะไม่ชอบนะครับในเรื่องของไก่ เพราะว่าไก่จะไปคุ้ยเขี่ยรากของต้นทุเรียนนะครับ ทุเรียนจะไม่ค่อยชอบไก่เท่าไหร่ แต่สำหรับพืชชนิดอื่นแล้วก็ พอได้ครับ ไผ่กล้วยพวกนี้พอได้นะเห็นไหมครับ มันคุ้ยเขี่ยหากิน นะครับ บริเวณรอบๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มันอาจจะดูรกๆนะครับนะยังไม่มีเวลาที่จะมาปัดกวาด แต่ผมก็มองว่าไอ้สิ่งรกๆตรงนี้ที่ผมมองเห็นที่เป็นใบไม้เศษอะไรต่างๆ ตรงนี้จะเป็นอินทรียวัตถุที่จะทำให้คุณภาพดินของผมเนี่ย มันค่อนข้างจะโอเค เห็นไหมครับ ต้นเงาะ สวยไหมครับโอเคเนาะนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นกล้วย ต้นกล้วยก็จะมีความชื้นที่เกิดจากใบเกิดจากอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็ปลูก ผมจะพยายามปลูกเงาะไล่ไปเรื่อยๆ แนวนี้ นะครับ แล้วก็สุดตรงนู้นนะครับ ก็พยายามที่จะแบบ ปลูกหลายๆอย่างครับ ยางก็คงจะเริ่มที่จะโละออกครับ จริงๆ แล้วยางไม่ใช่เป้าหมายในการที่ผมจะปลูก แต่ว่าพอซื้อที่เข้ามาปุ๊บเขาปลูกยางนะครับ มันก็เลยต้อง เอาไว้ก่อนครับ เสียดายเห็นแม่ท่านบอกอย่างนั้นนะครับ นะก็เลยพยายามที่จะแบบเนี่ยครับปลูกแบบผสมผสานในส่วนที่เหลือครับ ในส่วนที่เรียกว่ามันเป็นส่วนที่ยังไม่ได้ปลูกยาง มีมะนาว มีกล้วย มีหลายอย่างครับผสมผสานกันนะครับ วันนี้ก็พามาดูนะครับ หลังจากที่ได้เอาแกลบมาใส่ ปุ๋ยคอกก็ใส่ลงไปแล้วนะครับ ปุ๋ยคอกนี้ใส่ลงไปก่อน แกลบนี้ใส่ตามลงไปทีหลัง ตอนนี้พนักงานของเรากำลังเนี่ยครับจัดการเกลี่ยครับเกลี่ยนะครับ ประมาณนั้นแหละนะครับ ก็พามาดูกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างอีกหนึ่งรูปแบบครับที่จะทำในเรื่องของเกษตรผสมผสานครับผม แดดแรงครับผมวันนี้ นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้พามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างในการที่จะทำแบบเกษตรผสมผสาน นี่ครับ มีไก่ต้มไก่ย่างอะไรต่างๆเนี่ยครับประมาณนี้ แล้วก็จะมีผักมีอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นไก่ป่าหมูขาวๆไก่ป่าครับ มีพี่ๆน้องๆไปดักมาได้ก็เลยเอามาผสมพันธุ์กับไก่บ้าน เพื่อที่จะให้มันมีภูมิต้านทาน ประมาณนั้นแหละนะครับ อันนั้นก็ใช่ครับนั่นไก่ป่า โอเคครับผม พามาดูหลังจากที่เอาแกลบได้มาลงนะครับ ก็จะเห็นว่ามีพนักงานเราคุ้ยเขี่ยเต็มไปทั้งหมดเลย สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม สวัสดีครับ